ปลาค่อเนาะ เออ บักอันนี้แหละ ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่วงนึงเนี่ย บักนี่แหละ แล้วก็จะเริ่มไล่ปลาครับอันนี้ นี่ครับ เซียนโบ้เริ่มไล่แล้ว นี่วิธีไล่ปลาของเซียนโบ้เข้ามอง ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่ ปลาดุก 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 หมานเด้อ ปลาดุก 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 ครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้มาใส่มองกับเซียนโบ้ครับ นี่ครับมอง กำลังดูหมายอยู่ครับพี่น้อง ไปครับ เข้าไปรับชมกันว่าวันนี้เซียนโบ้จะได้ปลาหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ไปครับ เซียนโบ้เริ่มลงแล้วบัดนี้ เราจะไปหาเซียนโบ้นะครับ ไปปลายนู่นเห็นไหมครับ โอ้ น้ำลึกคือกันเนี่ย ท่วมคอเนี่ย โอ้โห เริ่มหนาวแล้วเนี่ย มองครับ มองเห็นปลาบู่หั่น
ได้แค่มอง
ได้แค่มอง โอเค อุ้ย เงียบแตกบึ้มแล้วครับ ปลาไหม บึ้ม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 เลย โอเค เอาครับ หลังจากใส่มองเสร็จแล้วก็จะเริ่มไล่ปลาครับอันนี้ นี่ครับ เซียนโบ้เริ่มไล่แล้ว นี่มันจะเป็นกิ่งไม้งาไม้ครับ อยู่ในห้วยนี่ นี่ทรงเรียง เซียนโบ้ให้ดูทรงเรียงหน่อยสิ แนวไล่ปลานี่ครับ มันจะเป็นเสียงดังแบบนี้ เอาดูเซียนโบ้เรานี่ นี่ เวลาสั่นอยู่ในน้ำ โอ้ ลงน้ำแหม นี่เห็นไหม มันจะดังแตกสวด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 อยู่ในน้ำพี่น้อง มันดังเกลือกเกลือก เห็นไหม โอเค นี่เซียนโบ้เราเริ่มไล่ละ ลงน้ำแล้ว เซียนโบ้ลงน้ำแล้วครับพี่น้อง ไล่แล้ว นี่แทงเข้าไป นี่ได้ยินเสียงไหมครับ แตกสวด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 เลย นี่ เริ่มไล่ปลาใส่มองนะครับ แตกสวดสวดสวด ฮึบ นาน ไปแล้วขย่มตอไม้ ฮึบ จะไปไหนเสีย แตกสวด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  ตากล้องนั่งถ่ายก่อนให้เซียนโบลุย มาอีกมุมครับ อีกวิธีไล่ปลาของเซียนโบเข้ามอง ให้ปลามันตื่นแตกออกเนาะ ตรงเรียงทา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 ง มีเสียงก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง ปลาก็จะตื่นครับ ปลาแตกสวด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  อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปลุ้นนะครับ ตอนกู้ ตอนนี้นะ ตอนไปยามมองใส่กัน ไปดูปลา ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง ปลาอะไรนะเซียนโบ ปลาดุก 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 ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับพี่น้อง นั่น ปลาดุก ปลาดุก โอ้ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง ไปดูกันต่อไปนะครับ อ่ะ ตัวที่สองครับพี่น้อง <laughs> ปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะ ปลาเสื่อมบ่
เอ็งทำอะไรเนี่ย
<laughs>
ไปอีกแล้ววิทย์
เสื่อม ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม
เอ็งมาทีไรมันปลาครึ้มฝน
อะไรนะเซียนโบ ปลาดุกอีกแล้ว ก็จะหมานแต่ปลาดุกแท้ ยกโชว์ดูนะ ตบกกหูมันดู
นี่ล่ะ มันสวมให้มึงเราใจอยู่
ตบกกหูมันดูนะ ปลาดุกมันนะ
ไอ้เก่ง ขึ้นห้าตัวนั่นแหละโบหวานเนาะ
อีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งปลาดุก
หางขาดนาแล้วอ่ะ
โอ้ คือจะหมานแต่ปลาดุกแท้เซียนโบ อิหยัง
ถ้าเราบอกกูไปฟังใส่ลูกน้องกูก่อน ลูกน้อง VIP ได้มื้อละ 500
ปลาอะไรนะหำ ปลาเข็งหวะ โอ้ ปลาหมอละหั่น ดีกว่าปลาพยาบาลน้อยหนึ่ง ปลาอะไรนะ ปลาดุกอีกแล้วบ่เซียนโบ โอ้ย ปลาดุก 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 ก็จะหมานแท้มื้อนี้นะ หมานแท้ๆ ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง ปลาดุกอีกแล้ว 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 มาปลาดุก ปลาดุก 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 ปลาดุกอีกแล้ว คือหมานแต่ปลาดุกแท้ เซียนโบนี่ โอ้ ตบกกหูมันดูหั่น กี่ตัวแล้วนี่ ว่าหกเจ็ดตัวได้แล้วเนาะ ประมาณหกเจ็ดตัวละ ปลาอะไรบัดนี้ ปลากระเดิด ปลากระดีนางฟ้า อันนี้ปลากระดีนางฟ้า ปลากระเดิด ปลากระเดิด ปลาอะไรเซียนโบ้ ปลาดุกหวา
อีกแล้วครับ
ปลาดุกอีกแล้ว เซียนโบ้เอาปลาดุกอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย ปลาดุก ปลาดุกอีกแล้วหั่น โอ้ หมานแต่ปลาดุกเนาะ พอเป็น 10 แล้วหวาปลาดุกนี่ โอ้ หมานแต่ปลาดุกแท้ หำหดหมดแล้วมั้งหั่น โอ้ย เหลือแต่หนังหุ้มว่างั้น <laughs> หนาวแฮง อากาศเย็นเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ ทางหนองคายเฮามื้อนี้ มื้อนี้ผมมาอยู่หนองคายเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านผำไผเฮาเด้อ เอ้ย หนาวแฮง หนาวแฮง โอ้ ปลาอะไรหั่น นั่นๆๆๆ โอ้ บาท 3 บาท 4 ปลาจิเดิดหวา นั่นแหละ บักอันนี้แหละที่ตูมตูมตูมอยู่นั่นๆๆๆ บักนี่แหละ บักนี่แหละ บักนี่แหละที่ตูมตูมตูมอยู่ติดมองหั่นนะ บักอันนี้เลย นี่นี่นี่ เดี๋ยวให้เซียนโบ้เอาให้เบิ่ง บักอันนี้แหละ บ่แม่นปลานั่นหวา บ่แม่นปลาค่อเด้ล่ะ ปลาอะไรนะ ปลาโดหวา ปลาค่อซะบ่ มองเห็นลายๆ เมื่อกี้คือทรงปลาโดซั่นดอก ปลาค่อเนาะ เออ บักอันนี้แหละ ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่วงนึงเนี่ย บักนี่แหละ ลองซูมไปให้ดู ตุ้มตุ้มตุ้มอยู่นะ บักนึงนี่นะ บักอันนี้นะ มันหนา เต็มไม้เต็มมือดีแท้ โพดโพเซียนโบ้นี่ ใส่มองมื้อนี้ หมาน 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 เต็มไม้เต็มมือดีเด้อพี่น้อง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้เซียนโบ้หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย จะมันหมาน หมาน หมาน หมานนะครับ บ่แม่นหมา <laughs> โอ้ เต็มไม้เต็มมือดีแท้ เอา ปลดเข้าไป เดี๋ยวยังมีตรงนี้อีก ปลาอะไรนะ ปลาอะไร ปลาอะไรนะ ปลดปลาจิเดิดก่อนบ่
โอ้ย เพียงคอ
บ่ มันลึกบ่ เอาเข้ามาปลดใกล้ๆ ซะนะ กล้องจะได้เห็น ปลาอะไรนะ โอ้ ปลาจิเดิดสองตัวสามตัว ปลดปลาจิเดิดก่อน ปลาตัวใหญ่ปลาอะไรไม่รู้ ฮบ เอาไปเอือบ ตากแห้ง ปลาจิเดิด แซ่บหล่า แซ่บหล่า ปลาอะไร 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 ปลาดุก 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 ว้าย ปลาดุก โอ้ ปลาดุก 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 โอ้ ปลาดุก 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 พี่น้อง มันหมานเด้อ ปลาดุก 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 นี่ ใส่มองเด้อ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์เซียนโบ้ด้วยเด้อพี่น้อง อย่าลืม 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 ปลาดุก ปลาดุก ตบกกหูแล้วตานโบ แต่เห็นโต ไม่เห็นโตอยู่เนี่ย นี่อ่ะ สรุปใส่มองมื้อนี้เด้อครับพี่น้อง นี่ดูปลาครับ ดูปลา นี่ มีปลาดุกครับ ประมาณสักเกือบ 10 ตัวได้อยู่พี่น้อง แล้วก็ปลาค่อใหญ่หนึ่งโตครับ นี่ สรุปใส่ปลามื้อนี้ครับ กับเซียนโบ้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วกดติดตามให้เซียนโบ้ด้วยเด้อพี่น้อง นี่ปลา หาอยู่หากินคือเก่าอะล่ะครับ พี่น้อง เนี่ยนะครับ ไปครับ สรุปแล้ววันนี้ไปกลับบ้านพี่น้อง เซียนโบ้ มันหนาวหวะ หำบ่หดบ่
หนาวจังได๋
<laughs>